กรุณาสังเกตว่าข้อมูลที่ปรากฏในบทความนี้เป็นผลการวิจัยและความเชี่ยวชาญจากหลายแหล่ง ซึ่งอาจมีความแตกต่าง ในการวิเคราะห์และความคิดเห็นแต่เนื้อหาทั้งหมด ในบทความนี้ได้รับการตรวจสอบ และยืนยันความถูกต้องโดยผู้เชี่ยวชาญในด้านการแพทย์และสุขภาพ คุณเคยรู้หรือไม่ว่าการกินเร็วเกินไปสามารถเป็นสาเหตุให้เกิดโรคไขมันพอกตับและส่งผลเสียต่อสุขภาพได้หรือไม่ การกินเร็วเกินไปหรือที่เราเรียกกันว่า การกินเร็วเกินไป ถือเป็นพฤติกรรมที่สามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันพอกตับและส่งผลเสี่ยงต่อระบบย่อยอาหารได้อย่างมาก ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้และทำเป็นประจำทุกวัน แต่เมื่อมาดูจากผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟู่น Fudan University ในประเทศจีน ก็ได้พบว่าผู้ที่มีนิสัย การรับประทานอาหารด้วยความเร็วสูงมีความเสี่ยงสูง ที่จะเกิดความผิดปกติในการเผาผลาญอาหารและเป็นโรคไขมันพอกตับได้ง่ายขึ้น นักวิจัยได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากผู้ป่วยเกือบ สองพัน ราย ที่มีภาวะโรคอ้วน และความผิดปกติของการเผาผลาญอาหารในหลายเมืองของจีน ผลการวิจัยพบว่าผู้ที่มีนิสัย รับประทานอาหารด้วยความเร็วสูงมีความเสี่ยง ที่จะเป็นโรคไขมันพอกตับสูงกว่ากลุ่มที่รับประทานช้าหรือรับประทานด้วยความเร็วปกติถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นายแพทย์หลิวซือเต๋อหัวหน้าแผนกระบบทางเดินอาหารของโรงพยาบาลหนานฟาง มหาวิทยาลัยแพทย์หนานฟาง ได้ให้นิยามว่าการกินเร็วเกินไป คือการรับประทานอาหารแต่ละมื้อให้เสร็จภายใน ห้าถึงสิบ นาทีหรือบางครั้งอาจน้อยกว่า ห้า นาทีด้วยซ้ำ สมองของมนุษย์ต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ในการรับสัญญาณความอิ่มจากกระเพาะอาหาร ดังนั้นหากรับประทานอาหารเร็วเกินไปก็จะทำให้ร่างกายดูดซึมแคลอรี่มากกว่าที่จำเป็น ซึ่งนำไปสู่ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ซึ่งเป็นสองปัจจัยหลักที่กระตุ้นให้เกิดการสะสมไขมันในตับและส่งเสริมให้เกิดโรคไขมันพอกตับ นายแพทย์หลิวซือเต๋อยังระบุว่าการกินเร็วส่งผลเสียต่อทั้งระบบย่อยอาหารตับและกระบวนการเผาผลาญทั้งหมดของร่างกาย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจและปรับปรุงพฤติกรรมการกินเพื่อป้องกัน แต่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ผลกระทบต่อตับเท่านั้น แต่การกินเร็วยังส่งผลเสียต่อสุขภาพด้านอื่นๆ ดังนี้ ทำร้ายกระเพาะอาหาร การกินเร็วทำให้เคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก่อนส่งลงสู่กระเพาะอาหาร ทำให้กระเพาะอาหารต้องหลั่งกรดและเอนไซม์ย่อยอาหารออกมาในปริมาณมาก เพื่อจัดการกับอาหารชิ้นใหญ่ ในระยะยาวการทำเช่นนี้เป็นการเพิ่มภาระให้กับระบบย่อยอาหารและอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือแม้แต่แผลในกระเพาะอาหาร เพิ่มความเสี่ยงต่อเมตาบอลิกซินโดรม งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮิโรชิมะประเทศญี่ปุ่น ระบุว่าการกินเร็วอาจเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดกลุ่มอาการเมตาบอลิก metabolic syndrome ซึ่งรวมถึงภาวะความดันโลหิตสูงน้ำตาลในเลือดสูงไขมันในเลือดสูง และภาวะรอบเอวเพิ่มขึ้น เพื่อปกป้องตับและสุขภาพของเราผู้เชี่ยวชาญแนะนำวิธีการกินที่ถูกต้องดังนี้ ใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อมื้อ แต่ละมื้ออาหารควรใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีช้าลงในการรับประทานและเคี้ยวอาหารให้ละเอียดจำกัดกิจกรรมอื่นๆ เช่นทำงานหรือใช้โทรศัพท์ในขณะกิน เริ่มมื้อด้วยใยอาหาร รับประทานอาหารที่อุดมด้วยใยอาหารในช่วงต้นมื้อเช่นผักใบเขียว ผลไม้ หรือธัญพืชเต็มเมล็ด ซึ่งจะช่วยควบคุมความเร็วในการรับประทานและสนับสนุนระบบย่อยอาหารทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นายแพทย์หลิวซือเต๋อยังเชื่อว่าเพียงแค่เปลี่ยนนิสัยการกินเล็กๆน้อยๆบนโต๊ะอาหารก็สามารถช่วยให้ตับได้พักผ่อน และลดความเสี่ยงโรคไขมันพอกตับได้อย่างมาก คุณคิดอย่างไรกับข้อมูลที่ได้รับมาจากบทความนี้ ความเห็นและความคิดเห็นของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนา และเพิ่มความรู้ในด้านการแพทย์และสุขภาพอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในบทความนี้ เพื่อให้เราได้รับความเห็นที่แตกต่างกัน และมีการพูดคุยกันเพิ่มขึ้น